สวัสดีครับ ผมตั้ม Twenty-Four นะครับ การขนส่งหรือ Transportation ถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อการเดินทางมาตั้งแต่สมัยโบราณ ทั้งในด้านการขนส่งผู้โดยสารและการขนส่งสินค้า ทำให้สามารถเดินทางได้รวดเร็วและสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยเริ่มแรกเนี่ยเขาจะเดินทางทางน้ำนะครับ ต่อมา ก็จะเป็นทางบกและทางอากาศตามเทคโนโลยีในแต่ละยุคสมัย การขนส่งทางรางก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งของการขนส่งด้วยเช่นกัน และหลายคนที่ได้ยินคำว่าการขนส่งทางราง ทุกคนก็จะนึกถึงการขนส่งด้วยรถไฟที่วิ่งไปบนรางใช่ไหมล่ะครับ แต่ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าการขนส่งด้วยรางเนี่ยมันมีมาก่อนรถไฟจะถือกำเนิดขึ้นมาเป็นร้อยเป็นพันปีเลยนะครับ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ เขามีการใช้รางมาก่อนรถไฟมานั่นแหละ ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะมาเล่าในเรื่องเกี่ยวกับ ต้นกำเนิดของการขนส่งทางราง เรามาดูกันว่าการขนส่งทางรางเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นที่ไหน และก่อนที่จะมีรถไฟเนี่ยเขาเอาอะไรมาวิ่งบนรางก่อนนะครับ เรามาเรียนรู้ในคลิปนี้กัน Presented by ตั้ม 24 คนเดิมครับ จุดเริ่มต้นของการขนส่งทางรางมีมาตั้งแต่ 600 ปีก่อนคริสต์ศักราช ในยุคสมัยของกรีกโรมัน โดยหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดก็อยู่ตรงที่คอคอดคอริน ซึ่งอยู่ระหว่างอ่าวคอรินกับอ่าวซาโลนิก เป็นคอคอดที่มีความกว้างประมาณ 6-8 กิโลเมตร ซึ่งในปัจจุบันก็อยู่ที่ประเทศกรีซนั่นเอง ถ้าท่านผู้ชมได้เรียนประวัติศาสตร์มาก็คงจะพอทราบว่าในสมัยก่อนนะฮะจะนิยมการขนส่งทางเรือเป็นหลัก โดยในตอนนั้นเนี่ยได้มีแนวคิดที่จะสร้างเส้นทางลัดนะครับที่ใช้ในการร่นเวลาเรือในการขนส่งสินค้า ท่านผู้ชมลองดูแผนที่ในสไลด์นี้นะฮะซึ่งผมก็เอามาจาก Google Map นั่นแหละ ด้านบนก็จะเป็นอ่าวคอริน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นอ่าวซาโลนิก ส่วนตรงแผ่นดินใหญ่ที่มีลักษณะคล้ายเกาะเอาจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่าคาบสมุทรเนาะที่มันจะมี พื้นที่น้ำเนี่ยล้อมรอบแผ่นดินทั้ง3ด้าน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีชื่อว่าคาบสมุทรเพเลพอนนิสนั่นเอง ส่วนที่มาของแนวคิดนี้ก็คือเขาจะมีการขนส่งสินค้าจากแถวแถวอ่าวคอรินนะฮะไปทางในฝั่งอ่าวซาโลนิก คือถ้าเดินทางโดยเรือเนี่ยก็จะต้องแล่นอ้อมคาบสมุทรเพเลพอนนิส ซึ่งจะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง หรือว่าใช้เวลาเป็นวันเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยเขาจึงมีแนวคิดที่จะขุดคลองตรงคอคอดคอรินนะฮะเพื่อเชื่อมระหว่างอ่าวคอรินกับอ่าวซาโลนิก เพื่อล่นระยะทางและเวลาในการเดินทางมากขึ้น ซึ่งถ้าเปรียบเทียบในปัจจุบันก็คล้ายๆกับคลองสุเอซซึ่งผมเชื่อว่าท่านผู้ชมน่าจะรู้จักคลองนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นคลองที่สร้างเพื่อร่นระยะทางของเรือที่มาจากยุโรปไปเอเชียได้ง่ายขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปอ้อมทวีปแอฟริกาตรงแหลมกู๊ดโฮปนั่นเอง แต่ในสมัยนั้นก็ไม่ได้มีการขุดคลองเพราะเนื่องจากความยากลำบากในการก่อสร้าง จึงได้มีการสร้างทางลาดหินบนดินแทน ซึ่งสร้างง่ายและก็มีราคาที่ถูกกว่า โดยทางลาดนั้นเนี่ยก็ได้มีชื่อว่าไดโอกอส ซึ่งมีลักษณะเป็นร่องคู่ที่มีระยะห่างระหว่างร่องประมาณ 1.5 เมตร เพื่อใช้ในการให้ ล้อเกวียนนะฮะที่ลากโดยแรงงานคนหรือสัตว์นะครับ เคลื่อนที่ไปตามแนวร่องนั้น โดยที่ไม่หลุดออกนอกเส้นทาง ซึ่งอันนี้นี่แหละถือว่าเป็นจุดกำเนิดของแนวคิดที่จะสร้างทางรถไฟเพื่อใช้ในการขนส่งนั่นเอง โดยได้มีการใช้ทางไดโอกอสมานานกว่า 600 ปีเลยทีเดียว เมื่อถึงการคริสตศตวรรษที่ 1 จึงมีการเลิกใช้งานไป ต่อมาในช่วงคริสตศตวรรษที่ 15 เหมืองแร่ที่ประเทศเยอรมนีนะครับก็ได้มีการใช้รถที่มีล้อ ซึ่งเราเรียกมันว่าแวกอนเวย์ เพื่อใช้ในการขนถ่านหินและแร่ออกจากเหมืองโดยใช้แรงงานคนหรือสัตว์นะครับ ลากไปตามทาง ซึ่งในตอนนั้นเขาจะใช้ไม้ที่เป็นท่อนๆ หรือว่าไม้ที่เป็นแผ่นๆนะครับ ปูลาดไปตามทาง ซึ่งก็ตามภาพที่เห็นนี้เลย แล้วก็เอาตัวรถนะครับไปวิ่งตามทางไม้นั้นนะฮะ ต่อมาในคริสตศตวรรษที่ 16 ในประเทศอังกฤษนะครับก็ได้มีการนำแวกอนเวย์มาใช้บ้าง โดยในช่วงแรกๆเนี่ยตัวรถกับล้อก็ยังทำมาจากไม้อยู่ ต่อมาในช่วงปีคริสตศตวรรษที่ 18 ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มเข้าสู่ยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรม ได้มีการเปลี่ยนมาใช้รางแบบเหล็กนะครับ มาทำทางวิ่งแทนการปูลาดด้วยไม้ โดยตัวรางเนี่ย จะมีลักษณะเป็นรูปตัว L นะครับ ซึ่งที่ทำรูปแบบนี้ก็เพราะว่าในตอนนั้น ตรงล้อรถนะครับ ยังไม่มีบังใบหรือว่าไม่มีคีบล้อนะครับ ดังนั้นที่ทำทรงนี้ก็มีไว้เพื่อป้องกันรถตกราง หรือป้องกันไม่ให้รถเนี่ยหลุดออกนอกเส้นทางที่กำหนดไว้นั่นเอง ถ้าเห็นภาพในสไลด์คงจะเข้าใจนะครับ ซึ่งก็เหมือนกับการเอารถเนี่ยไปวิ่งบนร่องรางเหล็กนั่นแหละนะครับ ในเวลาต่อมาได้เปลี่ยนมาใช้รางเป็นเส้นเหมือนในปัจจุบัน และมีการใช้ล้อแบบมีบังใบหรือว่ามีคีบล้อนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ล้อเนี่ยพลาดตกจากราง โดยในตอนนั้นจะเป็นรถที่วิ่งบนรางนะครับ โดยใช้ม้าเป็นตัวลากจูง หรือที่เราได้ยินคำว่ารถรางม้านั่นแหละ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบในการประดิษฐ์รถจักรไอน้ำขึ้นมา เพื่อใช้ในการลากผู้โดยสารหรือลากสินค้านะครับ แทนม้า ดังนั้นรถไฟจึงได้ถือกำเนิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนนั้นนั่นเอง ซึ่งส่วนในเรื่องของประวัติรถจักรไอน้ำเนี่ยผมก็ได้เล่าไปแล้ว โดยผมเล่าประมาณว่ารถจักรไอน้ำมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน สร้างมาทำไม แล้วใครเป็นคนประดิษฐ์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็สามารถไปกดดูที่มุมขวาบนของคลิปได้นะครับ โดยเรื่องราวก็ต่อมาจากคลิปนี้เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องของต้นกำเนิดของการขนส่งทางราง ซึ่งผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะเข้าใจถึงที่มาของการขนส่งทางรางกันแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของประวัติรถจักรต่างๆ อย่างเช่นพวกรถจักรดีเซล รถไฟฟ้า รถไฟความเร็วสูง แม็กเลฟอะไรพวกนี้นะฮะ สามารถไปติดตามกันได้ในมหากาพย์ Locomotive Series นะครับ ซึ่งผมก็จะกลับมาทำอีกครั้งนะฮะ หลังจากที่ถูกดองมานานนะฮะ คือแบบ ลง EP แรกปุ๊บก็หายปั๊บไปเป็นปีเลยนะฮะ อันนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะมี quiz อีกด้วยเช่นกัน ก็สามารถลองทำดูได้นะครับ แล้วในส่วนในคลิปของประวัติรถไฟโลกนะฮะ ผมก็ได้ทำการใส่ quiz เข้าไปในคลิปนั้นด้วย ซึ่งก็อยู่ตรง description ใต้คลิป หรือว่าตรงคอมเมนต์ของคลิปนั้นเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครดูแล้วก็สามารถลองไปวัดทำความเข้าใจดูได้ แต่ถ้าท่านผู้ชมดูแล้วแต่ว่าลืมเนื้อหา ก็สามารถย้อนกลับไปดูก่อนทำคลิปนั้นได้เช่นกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปแนวรถไฟหรือเรื่องอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับรถไฟแบบนี้อีก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ Goodbye สวัสดีครับ